สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่ นี่ครับนี่ ตรงนี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะนี่ครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอาไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระสมเด็จอ่าสามเหลี่ยมรายการที่สองครับผม สมเด็จ สามเหลี่ยมนะพี่นะนี่ รายการที่สองครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่สามครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นเหรียญช้างรายการที่สี่ครับผมนี่ จะเป็นเหรียญช้างหลังอา ตาโลกแผ่นดินครับผมนี่ นี่ เหรียญนี้รายการที่สี่นะพี่นะ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ห้าครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ห้าครับผมนี่เหรียญนี้ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นวัดพับรายการที่หกครับผม นี่องค์นี้เป็นวัดพับนะ นี่ รายการที่หกครับผม นี่ครับนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นผงสุพรรณรายการที่เจ็ดครับผม นี่พระพิมพ์ผงสุพรรณ รายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นกิ่งคลองตะเคียนรายการที่แปดครับผม นี่ครับนี่ นี่กิ่งดังอยู่นะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นพระขุนแผนรายการที่เก้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่สิบครับผม นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อมาทบรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อปานรายการที่สิบสามครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อปาน นี่ครับ ลงยาแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่ เหรียญนี้นะจะออกวัดศรีจันทารามนะพี่นะในบางปูเก่านะพี่นะสมุทรปราการปีสองห้าสองศูนย์ครับผม นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวน นี่ครับนี่ รายการที่สิบสี่นะพี่นะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผมนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะหลวงพ่อแพรรายการที่สิบห้า สมเด็จ เนื้อโลหะ หลวงพ่อแพรครับผมใน รายการที่สิบห้าครับผม นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นปิดตาปู่ไข่รายการที่สิบหกครับผม ตาปูไข่ นะครับนี่ รายการที่สิบหกนะพี่นะ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยเหรียญนี้นะเป็นอ่าเป็นหลังยันปีสองหนึ่งรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่เป็นเหรียญหลังยัน ปีสองหนึ่งนะพี่นะ นี่ ปีหลังยันปีสองหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่สิบแปดครับผมนี่ ปีสองห้าสามแปด แปดสิบปีกรมตำรวจนะพี่นะนี่ เหรียญนี้รายการที่สิบแปดครับผม นี่สองห้าสามแปด นี่แปดสิบปีกรมตำรวจนะพี่นะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นขุนแผนหลังจากนารายณ์หลวงพ่อโบยรายการที่สิบเก้า นี่ขุนแผนหลังจากนารายณ์ หลวงพ่อโบยครับผม รายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะพี่นะนี่ไม่แน่ใจจะเป็นพวกร้อย พระอะไรอะร้อยเท่าไหร่ปีของวัดระฆังนะพี่นะเนี่ยรายการที่ยี่สิบครับผมเพราะว่าเนี่ยมีคนระฆังตรงนี้นะ นี่ นี่นี่ นี่ครับ นี่เป็นพุทธซ้อนนะพี่นะ นี่รายการที่ยี่สิบครับผม นี่มีโคนระฆังด้านหลังนะพี่นะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดของขวัญวัดห้วยมงคลรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ ในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามครับผม ในตรงนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ นี่ นี่ครับในหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จอา ขี่แพะหลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่สมเด็จกีแพะหลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบหกครับผม ขุนแผนเนื้อดิน นะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ หลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดนครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเรียบนี่ รายการที่ยี่สิบเก้าพ่อพรหมเขากว้าง หลังเรียบข้างหลังเป็นเข็มกัดนะพี่นะ นี่เป็นเข็มกัดแบบนี้ นี่ เป็นเข็มกัดแบบนี้นะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับผมรายการที่สามสิบนะพี่นะ เป็นพระร่วง หลังรางปืนรายการที่ สามสิบครับผมนี่ นี่ครับในหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ